สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้ก็จะมา นี่อวดต้นกระบองเพชรนะคะ ดาวล้อมเดือนที่ เรา กราฟเอาไว้นะคะ กับ แก้วมังกรนะคะ นี่ นะคะ ดูลูกนะคะ ดกมากเลยนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ <laughs> เนี่ย ขั้นตอนการกราฟนะคะ ก็มีอยู่ที่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ถึง เอ่อ การเจริญเติบโตเนาะ นี่นะคะ ว่าเวลาเรากราฟเนี่ยมันทำให้ เอ่อ นะคะ ออกลูกดกมากเลยนะคะ จากต้นที่กราฟแล้วนะคะ นี่นะ ให้ดูนะคะ ด้านข้าง เห็นไหมคะ นี่มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ลูกนะคะ และอันเล็กๆที่จะออกมาอีกนะคะ นี่นี่นี่ผุดตามนี้อีกนะคะ เรายังไม่ได้นับเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเรากราฟเนี่ย ลูกเขาจะออกไวนะคะ กว่าเราปลูกปลูกธรรมดานะคะ นี่ นะ ลูกเขาจะออกขึ้นมาไว อันนี้เป็นการกราฟดาวล้อมเดือนนะคะ นะคะ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นนะคะ อันนี้เป็น ต้นที่แม่ขวัญกราฟให้ดูนะคะ คราวที่แล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็เริ่มออกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็กราฟกับแก้วมังกรเหมือนกันนะคะ นี่ เอ้ย กับแก้ว แก้ว เออ ถูกแล้วค่ะ ต้นแก้วมังกรนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะให้ลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่ก็ผลิตผลจากการกราฟเหมือนกันนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็กราฟ เอ่อ โบ โบ โบตันนะคะ ลิ้นมังกรติดเข้าไปนะคะ นี่ ตอนนี้ก็งอกงามเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็น ดาวล้อมเดือนนะคะ แม่ขวัญจะเน้นเป็นดาวล้อมเดือนนะคะ เพราะที่บ้านเนี่ยดาวล้อมเดือนเยอะเหลือเกินนะคะ นี่นะ นี่ก็ผุดออกตรงนี้แล้วนะคะ นี่ นี่นี่กราฟกับโบโบตันนะคะ โบตันลิ้นมังกรนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวถ้าดอกออกมาแล้วยังไง เดี๋ยวแม่ขวัญจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็แข็งแรงดีนะคะนี่งอกออกมา ตอนแรกที่ที่เอามากราฟก็จะกราฟแค่ถึงตรงนี้เองนะคะ อันนี้ก็ที่ต่อนี่ก็พวกนี้ก็จะเป็นอันที่งอกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ พวกนี้นะคะเป็นที่เขางอกออกมาใหม่หมดเลยนะคะ นี่ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นผลงานการกราฟของแม่ขวัญนะคะนี่ นะ ซึ่งต้นแม่ของเขาเนี่ยเดี๋ยวแม่ขวัญจะพาไปดูนะคะ อันนี้แม่ขวัญก็สอนวิธีปลูกคราวที่แล้วไว้เนาะ นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่เขาก็งอกขึ้นมานะ เริ่มงอกกันบ้างแล้วนะคะอ่า นะคะ เดี๋ยว เราพามาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่นี่เป็นต้นแม่ของเขานะคะ ซึ่งต้นแม่จะค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่นะคะ เราก็เลยสามารถเอามากราฟนะคะ เอามากราฟได้เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ดูสิคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบนะเป็นทาสกระบองเพชรนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down.